สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ ข้ามาเบิ่งอาจารย์อึ้งแกขุดสระครับมัน สระเขาน่าจะลึกประมาณสามเมตรนะครับ ก็ขุดต่อไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันติด ติดหินนะครับ ติดหินนะครับหินตับม้านะครับแข็งน่าดูนะครับสำหรับหินชนิดนี้นะครับ ก็เป็นงานทอยนะครับ อ่านะก็ตักตรงนี้ไปเทตรงนั้นนะครับ ก็ชนวนในราคาจ้างนะครับจ้างกันก็ร้อยกว่าบาทนะครับผมวิ่งตอนนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมดันนะครับ ทั้ง ทั้งจก ทั้งขนทั้งดันนะครับร้อยห้าสิบนะครับราคากันเองนะครับ ก็ ถ้าแพงกว่านี้ก็ไม่มีคนจ้างนะครับ <laughs> ร้อยห้าสิบไม่มีค่าในหน้านะครับ ก็ถือว่า ก็พอเลี้ยงรถดำรถไถรถแมคโครไปนะครับ ดีกว่าจอดนะครับ เฉลี่ยแล้วก็เหลืออยู่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า อีซูร้อยห้าสิบนะครับอีซู เอ็น พี อาร์ ร้อยห้าสิบนะครับ ก็วิ่งกันอยู่สองคันนะครับ กับเสี่ยเจมส์นะครับ ฮิโนเมกาซีรีส์ห้าร้อยนะครับ เจ โอ เจ็ด อี นะครับ สบายเลยนะครับวันนี้ วิ่งไกลๆนะครับไม่ได้วิ่งออกข้างนอกนะครับ ก็ฝากไว้นะครับว่าท่านไหนนะครับที่ต้องการจะถมที่นะครับ ต้องการจะถมที่นะครับเออ ก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม สอง หก สาม หก สี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขุดสระนะครับขุดสระตีป่าแล้วก็ ไอตอนนี้คือโคกหนองนานะ ติดต่อได้นะครับก็วิ่งใกล้ๆขนาดนี้นะครับร้อยห้าสิบบาทต่อเที่ยวนะครับก็ถือว่า <laughs> ถูกอยู่นะครับ ราคาโควิดครับ ก็เห็นใจคนจ้างนะครับก็ สบายเลยนะครับอาจารย์อึ่งนะครับ ช่วงแรกๆก็รถมา บ่มีแอร์นะครับก็อากาศก็ถือว่าค่อนข้างร้อนนะครับ อ่า ก็ ขุดไปขุดมานะครับถมไปถมมานะครับพอมีตังก็ติดแอร์ให้อาจารย์อึ่งนะครับจะได้ไม่ร้อนนะครับทำงานก็ จะได้เย็นสบายนะครับ ใจเย็นๆขับไปเรื่อยๆนะครับ บางทีก็อาจจะพูดภาษากลางภาษาอีสานปนกันไปนะครับก็ <laughs> สองภาษานะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็ขุดอยู่บ้านบ้านหนองหอยนะครับหนองหอย หนองหอยตำบลพังเคนนะครับ รถเสียเจมนี่แรงมากนะครับ ที โอ เจ็ด อี แกนี่ ทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับ รถคันนี้น่าจะอายุสิบกว่าปีแล้วนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของป๋าคิดนี่ ดูแลรถดีมากนะครับ แกถนอมรถมากนะครับ สภาพรถสิบปีนี่เหมือนรถสามปีนะครับ ยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม ก็ฝากไว้อีกครั้งนะครับสำหรับท่านไหนที่จะถมที่นะครับในเขต อำเภอเขมราฐนะครับเขมราฐนาตาลโพไซนะครับติดต่อได้นะครับที่ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม สอง หก สาม หก สี่นะครับจะเฮ็ดหยังอาจารย์เรื่องนี่ดิ <laughs> โอ้ย <laughs> อยากหยอกเด้ออยากหยอกเด้อ <laughs> ไม่ได้เหยียบเลยนะครับดูดู เอา เดี๋ยวจะให้ดูรถดำเสียเจมนะครับ ขุดสระผมก็ขุดได้นะครับถ้าให้ผมขับเองนะครับก็ก็พอได้นะครับก็ไม่ถือว่าเก่งนะครับ แต่เรื่องความสวยเนี่ยต้องยกนี่ให้นี่เลยนะครับอาจารย์อึ่งนะครับ ลอกหน้าก็งามนะครับขุดสระก็งามครับ แกขับรถมาหลายปีแล้วนะครับ ประสบการณ์นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ สุดบูมเลยนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปกับ HITACHI ex ร้อย รุ่นสองนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ